วัสดีค่ะ มาพบกับ แอล อีกแล้วนะคะ วันนี้ แอล อยู่ที่ MG เมกาสาขาชัยพฤกษ์นะคะ วันนี้เรามากับตัวเจ้า MG โฟร์ นะคะ รุ่น X ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าพันเก้าร้อย บาท ใส่วันนี้เราใส่ชุดแต่งให้ลูกค้าชมนะคะ เป็นของตัว WANRRICK เรามาชมกันค่ะว่าแต่งแล้วจะหล่อขนาดไหน เริ่มต้นจากตัวสเกิร์ตด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นสี two-tone ตัดดำเพิ่มความสปอร์ตให้กับรถนะคะ ไฟหน้าจะเป็น แอล อี ดี โปรเจคเตอร์พร้อม Daytime Running Light ไฟเลี้ยวในโคมนะคะ มาที่ล้อยางนะคะ จะเป็นขนาดล้อแม็กอลลอย สิบเจ็ด นิ้วนะคะ กระจกมองข้างจะเป็นสี two-tone ตัดกับตัวรถนะคะพร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา มาชมด้านหลังนะคะ จะเป็นตัวสปอยเลอร์ท้าย กล้องมองถอย เซ็นเซอร์ท้าย สาม จุดให้นะคะ พร้อมใส่ชุดแต่งตัวสเกิร์ตด้านล่างเป็นปลายท่อคู่ให้ลูกค้านะคะ อ่า เรามาพบกับโปรโมชั่นนะคะสำหรับคันนี้ ลูกค้าจะดาวน์เริ่มต้นที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผ่อนนานถึง แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ ก็จะได้ถ้าเกิดลูกค้าอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษ ก็ดาวน์เริ่มต้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด งวดนะคะ แล้วก็พร้อมชุดแต่งหล่อๆแบบนี้ให้ลูกค้าเลยนะคะ ใครสนใจโปรโมชั่นดีๆ แบบนี้นะคะ ติดต่อ แอล ได้ที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า แปด แปด หก หก ห้า สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ